ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ก็คงปรารภเรื่อง ทานบารมีต่อไป คำว่าบารมีก็คือการเก็บการสะสมความดี เมื่อบารมีเพิ่มขึ้นก็จะทำหน้าที่ขจัด ลดละ สิ่งที่เรียกว่าอาสวะคือกิเลสให้จางไปคลายไปบรรเทาไป ก็ทำนองว่าเราอยู่ในห้องมืด เราจุดเทียนขึ้นทีละดวงทีละดวง แสงเทียนก็จะทำหน้าที่ให้แสงสว่างด้วยแล้วขจัดความมืดออกไปด้วย เพราะการบำเพ็ญบารมีจึงเป็น กุศลประเภทที่เรียกว่าภาวนา คือการทำความดีที่ยังไม่มีให้มีขึ้นที่ยังไม่เป็นให้เป็นขึ้น เวลาพระพุทธเจ้าทรงจำแนกแสดงนั้นจะมีนัยยะต่างๆเป็นอันมาก ก็ตามวุฒิภาวะของ ผู้ฟังในขณะนั้นๆ แต่เมื่อเรากล่าวนัยยะโดยสรุป ก็คือว่าทุกกรณีนั้นจะทำหน้าที่ลดละ โลภะโทสะโมหะซึ่งเป็นรากเหง้าของอกุศล ให้จางไปคลายไปบรรเทาไป ซึ่งก็หมายความว่าในขณะนั้นนั่นเองก็ได้เพิ่ม ทานมัยศีลมัยภาวนามัยขึ้น ต่อไปดีทานเป็นตัวนำท่านก็เรียกว่าทานบารมี เป็นกุศลและเจตนาที่ทำหน้าที่ขจัด โลภะหรือความมัจฉริยะในวัตถุสิ่งของที่เราจะบริจาค แล้วก็ทำหน้าที่ขจัดโทสะในตัวคนที่เราจะบริจาค ทำหน้าที่ขจัดโมหะในเจตนาที่เป็นเหตุให้บริจาค ก็ได้นำศึกษามาตามลำดับ อีกชุดหนึ่งนั้น เป็นการแสดงในรูปที่เรียกว่า จุดกระตุ้นหรือจุดที่ปรารภ ประการให้ทานแต่ละครั้งแต่ละคราวนั้นเราจะเห็นว่ามันมีตัวกระตุ้นจากข้างนอกบ้าง หรือกระตุ้นจากจิตสำนึกของเราเองบ้าง เช่นว่ามีข่าวคราวการเชิญชวนชักชวนจากบุคคลอื่น ให้เราช่วยสมทบทุนบริจาคเพื่อการกุศลอย่างใดอย่างหนึ่ง เราไม่เคยรู้และไม่เคยคิดมาก่อน พอเรารู้ เขาก็ชี้แจงแนะนำเราก็เกิดความคิดขึ้น ก็แสดงว่าจุดกุศลและเจตนาในขณะนั้นเกิดขึ้นจากการกระตุ้นมาจากข้างนอก แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีเชื้อมีพื้น ที่จะเสียสละบริจาคสงเคราะห์อนุเคราะห์ต่อกันอยู่ด้วย แต่เราไม่มีพื้นไม่มีเชื้ออยู่ มันก็ฟังหูซ้ายเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไป บางครั้งบางคราวมันก็คิดขึ้นมา ตามปกติแล้วก็อาจจะปรารภ ความดีงามต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำในเช่นนั้นและเราก็ทำออกไป มีความละเมียดละไมขึ้นไปตามลำดับ ท่านก็จัดเข้าไปในแนวที่เขาเรียกว่าอธิปไตยะคือความเป็นใหญ่ หมายความว่าการกระทำทานครั้งนี้ปรารภอะไร อะไรเป็นตัวกระตุ้น ประการแรกเขาเรียกว่าโลกาธิปไตยทาน คือการทำทานที่ปรารภคนส่วนมาก เห็นคนส่วนใหญ่ก็ทำกันเราก็ทำ ก็คล้ายๆกับเทศกาลต่างๆเทศกาลปีใหม่เทศกาลสงกรานต์เทศกาลอะไรเนี่ยเราจะเห็นว่า มีการทำบุญตักบาตรกันตามประเพณี จนบางครั้งบางคราวพระก็ไม่รู้จะทำยังไงดี คือรับแล้วรับอีกไม่หมดสักทีหนึ่ง รับแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปไหน เลยก็ต้องมีกิจกรรมนำไปแจกจ่าย แก่คนยากจนกสนอนาถาเป็นต้น นั่นก็แสดงเห็นว่า เหตุผลสติปัญญาในการคิดเนี่ยมีไม่ค่อยมากเท่าไหร่หรอก เพราะถ้าหากว่าเรามีเหตุผลสติปัญญาในการคิดมันก็ทำนองคล้ายๆกับ วันพ่อวันแม่วันอะไรที่เราปรารภกันเนี่ย มันที่จริงมันต้องมีทุกวัน มันไม่ใช่ว่าปีหนึ่งมีเพียงวันเดียวเราให้ความสำคัญแก่พ่อแม่เพียงวันเดียว หรือวันเด็กก็เหมือนกันก็ต้องมีทุกวัน ให้ความเมตตาเอ็นดู อาทรห่วงใยเอาใจใส่ต่อเด็ก ก็ต้องทำทุกวัน แต่ว่า พวกเทศกาลทั้งหลายเนี่ย หรือถ้าหากว่าเราใช้เหตุผลสติปัญญาเพิ่มขึ้น ก็มีความคิดว่าให้ทานวันไหนมันก็เป็นทานอยู่แล้วสมมติเราจะทำบุญตักบาตรนะฮะ เหมือนเทศกาลอย่างนี้มีคนตักบาตรแยะเราไม่ตัก ก็ตักวันอื่น เพราะชีวิตพระจึงมีการพูดว่าอาหารเสือบ้าง คือบางวันไม่รู้จะฉันอะไรเพราะไม่มีอะไรฉัน บางวันก็ไม่รู้จะฉันอย่างไรเพราะมันเยอะเหลือเกิน แม้ตักอย่างละคำก็แย่แล้ว มันก็มียิ่งมีหย่อนกันอยู่อย่างนี้ก็แสดงว่าแนวโลกาธิปไตยเนี่ย มันอาศัยการชี้นำการกระตุ้นเตือนมาจากข้างนอก ซึ่งไม่ใช่ข้อยุติว่าถูกหรือผิดนะ แต่ว่าเราจะต้องใช้ปัญญาเข้าไปประกอบด้วยพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลด้วย มันจะเพโลสลพากันไป อย่างเช่นในเทศกาลต่างๆของเราเช่นเทศกาลสงกรานต์เทศกาลตรุษจีน หรือว่าทางราชการปิดติดต่อกันทั้ง สามสี่ วันเนี่ย คนก็จะแห่กันไปในต่างจังหวัดรถไปติดกันอยู่กลางถนนเต็มไปหมดเลย แล้วก็ทำมันอยู่อย่างเงี้ยตลอดไป นั้นก็แสดงให้เห็นว่า ไม่ได้ใช้เหตุผลในเรื่องเหล่านั้นแต่ใช้กระแส ใช้กระแสสังคมยุคสมัยเทศกาล การตีค่าการกำหนดให้การให้ความสำคัญแก่วันนั้นๆเราแห่กันไปทำการให้ทานในลักษณะนี้มันก็ลดโลภโกรธหลงนั่นแหละ แต่ว่าในบางกรณี ถ้ามันมากเกินเหตุเกินผลไป โดยไม่เกิดประโยชน์คือหลังจะทำไปแล้วเนี่ยไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควร มันก็จำเป็นจะต้องตรวจสอบพินิจพิจารณากันใหม่เหมือนกัน ประการต่อไปเขาเรียกว่าอัตตาธิปไตย อัตตาธิปไตยทานนะฮะ คือการทำทานที่ปรารภตนเองเป็นใหญ่ ที่นี้การปรารภตนเองเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าปรารภขนาดไหน เช่นปรารภว่า คนบางคนเขามีฐานะยากจนขัดสนอนาถา เราก็มีเหลือกินเหลือใช้ ก็ควรจะช่วยช่วยเหลือเกื้อกูลกันสงเคราะห์กัน อันนี้ก็แสดงเห็นว่ามันมีเมตตาเป็นฐานแล้วก็มีน้ำใจเสียสละ ก็เกิดเป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์บุคคลอื่น แต่บางครั้งก็เห็นว่าเราก็มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยเป็นหนี้ของแผ่นดินเกิดมาอาศัยแผ่นดินแล้วก็ชดใช้อะไรให้แก่แผ่นดินเขาบ้าง เราก็ทำไปบำเพ็ญกุศลสาธารณะต่างๆ เท่าที่ เห็นว่ามันจะเกิดประโยชน์ คือใช้เหตุผลสติปัญญาส่วนตัวตอนนี้ก็มีลักษณะอย่างนั้นนะคือว่า บางครั้งบางคราวมันเป็นการใช้อารมณ์ได้เหมือนกัน เช่นเราว่าเช่นคนนี้เราชอบเราให้คนนี้เราไม่ชอบเราไม่ให้ ก็มีคนบางคนที่เคยมาพูด เป็นทำนองว่า ตัวเองมีความสำคัญ เพราะว่าตัวนี้ตอนนี้ไม่อยากทำบุญตักบาตร ไม่อยากฟังเทศน์ ไม่อยากให้ทาน ไม่อยากรักษาศีล มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ควรแก่การโอ้อวด แต่แสดงว่าเราถดถอยในการกระทำความดี เป็นเรื่องที่น่าจะปรารภเพื่อจะรักษาระดับคุณภาพจิตใจของเราเอาไว้ ก็ทำยังไงแบบนี้จิตใจมันท้อถอยมันหดหู่มันไม่มีความพร้อมที่จะให้ทานรักษาศีล ประพฤติปฏิบัติธรรมหรือฟังธรรม ก็ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไขช่วยหาทางออก แต่พูดคล้ายๆกับให้ความสำคัญแก่ตัวเอง คือดูแล้วคล้ายๆถ้าถ้าตนเองไม่ตักบาตรแล้วศาสนาจะล้มละลายไปอะไรต่างๆนั้นคือพูดใหญ่พูดโตเกินไป นั่นก็แสดงว่า อัตตาธิปไตยเหมือนกัน แต่ค่อนข้างจะหลงตัวเอง อัตตาธิปไตยนั้นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ สำนวนวิชาการเรียกอัตตวิสัย คือหมายความว่าอาศัยตัวเองเป็นฐานในการคิดในการตัดสินใจ ในการทำความดีหรือการละความชั่วเนี่ย ซึ่งถ้าหากว่าความคิดเหล่านั้นมีทิศทางมีเหตุผลก็ไปได้เยอะ คือคนบางคนก็จะไม่ค่อย คิดประณีตอะไรเท่าไหร่หรอก แต่ว่าคิดในจังหวะที่ได้โอกาส คือในกรณีการให้ทานถ้าเอาก็จริงมันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะ คือหนึ่งเราต้องมีสิ่งที่จะให้ สองเราเกิดกุศลและเจตนาที่จะให้ แล้วก็สามมีบุคคลหรือว่ากิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นที่ควรแก่การจะให้ แต่มันถ้า เกิดสักสองอย่างมันก็ให้ไม่ได้ จึงสมมติว่า เรามีวัตถุที่จะให้เรามีเจตนาที่จะให้แต่ไม่มีผู้ที่เราจะให้ เราก็ให้ไม่ได้ พวกนี้จึงต้องเกิดพร้อมกันสามประการ ในความคิดในสมัยก่อนที่ท่าน จึงมีฐานะยากจน แล้วท่านก็ไม่เคยให้ทานที่เหตุไม่เคยให้ทานคือไม่ค่อยมีของจะให้ ก็ปรารภตัวเองเหมือนกัน และบางทีมันก็ขาดแคลนผู้ที่จะรับซึ่งเรียกว่าทักขิไณยบุคคล คือผู้ควรแก่การ ผู้ควรแก่การรับทักษิณา คือการทำบุญอุทิศกุศล คือแนวการทำบุญที่เราสวดสรรเสริญพระสังฆคุณเนี่ย ในห้าข้อหลังนะ ก็ที่จริงก็สี่ข้อหลัง คือเป็นผู้ควรของคำนับเป็นผู้ควรการต้อนรับเป็นผู้ควรแก่การทำบุญเป็นผู้ควรแก่การกระทำอัญชลี เพราะอะไรเพราะท่านเป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีเนื้อนาบุญอื่นจะยิ่งไปกว่า แต่หมายความว่าในองค์รวมเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น แต่ส่วนปัจเจกชนก็อย่าไปคาดหวังว่าต้องสมบูรณ์ทั้งหมด เพราะท่านเหล่านั้นก็คือผู้ที่ฝึกปรือปฏิบัติพัฒนาตัวเอง เพื่อให้กิเลสลดน้อยถอยลงไป ที่ท่านกำหนดผู้รับเนี่ย คือท่านกำหนดที่ท่านที่สิ้นอาสวะ คือว่า ไม่มีความโลภความโกรธความหลงพูดง่ายอย่างนั้นนะ ก็ก็จะได้บุญมาก มาในแวดวงของสังคมเราจึงมองไปที่สถาบันสงฆ์ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเป็นธรรมปฏิบัติสมควรเพราะนั้นแสดงว่าท่าน มีราคะโทสะโมหะลดลงไปมาก ก็อย่างน้อยก็มากกว่าสามัญชน แต่ถ้าหากว่าท่านไม่มีการลดละมันก็คือการนั่นแหละ ก็คือไม่เป็นอหุนโยปหุนโยมันมันมันจะ ยันกันไปยันกันมานะครับ หมายความว่าถ้าท่านเป็นอย่างนี้ท่านต้องเป็นอย่างนี้ถ้าท่านไม่เป็นอย่างนี้ท่านต้องไม่เป็นอย่างนี้ คือมันจะมีเป็นกับไม่เป็นปรากฏอยู่ มันไม่ใช่ว่าเป็นการเชียร์พระสงฆ์ หรือพูดเอาแต่ได้ตรงนั้นแต่ว่าเป็นการอธิบายกระบวนการทางจิต ที่ท่านอุปมาเหมือนการปลูกพืชว่าพืชชนิดดีปลูกลงในดินที่ดี สภาพแวดล้อมดีเนี่ยมันเอื้อต่อการเจริญเติบโตและจากการงอกแล้วก็โตได้เร็ว แต่กิ่งก้านสาขาออกดอกออกผลได้เร็ว การทำบุญทำกุศลมันก็มีลักษณะอย่างนั้น เพราะในการปรารภตนเอง บางครั้งเช่นสมมติว่าชาวบ้านจะทำบุญถวายพระเนี่ย คือไม่คิดอะไรละเอียดอะ คิดแต่ว่าพระท่านไม่ประกอบอาชีพไม่ทำนาทำสวน เราก็ประกอบอาชีพทำนาทำสวนมีเงินมีสถานะ ก็ควรจะสนับสนุนการศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมของท่านตัวเองก็ไม่ค่อยติดใจอะไรเท่าไหร่นะ ไม่ไปตั้งความปรารถนาให้ถูกหวยให้ถูกให้มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคือไม่ได้คิดอะไรไปลึกซึ้งขนาดนั้น แต่เห็นว่าเป็นเรื่องควรทำก็ทำ หรือบางคนนี่ถือว่าเป็นการประดับจิตใจของตัวเอง การทำทานนี้เป็นเครื่องมือในการประดับจิต คือทำจิตให้มีความสงบเยือกเย็นประณีตมากยิ่งขึ้น มีเมตตากรุณาต่อคนสูงขึ้นมีน้ำใจเสียสละสูงขึ้นมีผลสติปัญญาเพิ่มขึ้นก็ทำ หรือบางคนก็อาจจะปรารภไปไกลกว่านั้น ก็เป็นการตกแต่งภพชาติของเราให้ประณีตมากยิ่งขึ้น เพราะเมื่อจิตประณีตนะภูมิจิตก็ประณีตภพที่จิตจะไปอุบัติก็ประณีต นั่นเป็นกฎเกณฑ์ของมันน่ะ ก็ทำนองคล้ายๆกับคนที่มีความรู้มากมีความสามารถมากก็แสดงภูมิรู้ก็สูง และถ้าภูมิธรรมเขาสูง ความคิด ซึ่งเกิดขึ้นมาจากการใช้ความรู้ก็ถูกควบคุมด้วยคุณธรรม ก็แสดงความสามารถออกมาในการทำงานอย่างมีความรับผิดชอบ ภพที่ท่านจะไปอยู่ไปทำงานเนี่ยมันก็สูงฐานะตำแหน่งที่ท่านได้มันก็สูงตามไปมันเป็นกฎเกณฑ์นะครับ ที่จริงถ้าเรามองให้ดีแล้วเราจะเห็นว่าเป็นกฎแบบวิทยาศาสตร์ เป็นกฎเกณฑ์ว่าเมื่อมีสิ่งนี้ก็ต้องมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็ต้องมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็ต้องมีสิ่งนี้ก็ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนั้น อันนี้คือแนวของเรียกว่าอัตตาธิปไตยทาน แต่บางอย่างเนี่ยไม่ได้ใส่ใจในลักษณะอย่างนั้นคือปรารภว่าอะไรเป็นความดีก็ทำอะไรเป็นความชั่วก็ละก็เท่านั้นเองไม่ต้องไปคิดมาก รุงรัง คือไม่ได้คิดอะไรมากแต่ปรารภธรรมะเป็นเกณฑ์ พวกนี้แต่ละอย่างเนี่ยก็จะเป็นทานบารมีด้วยกัน ในสาธุสูตรในสังยุตตนิกาย ท่านได้กล่าวถึงเทวดากลุ่มหนึ่งซึ่ง ที่จริงก็อาศัยการทำบุญก่อนก่อนที่จะตายคือสมาทานศีลนะฮะที่จริงสมาทานศีล แต่ว่าคนที่ให้ท่านสมาทานศีลนั้นเขาให้ทานมา แล้วก็ ตัวเองก็ตายไปก็บังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ก็มองดูเอ๊ะเรามาเกิดได้ยังไง ก็ระลึกชาติได้ก็ศึกษาก็รู้ว่ามันได้มาจากครูบาอาจารย์ ที่ให้ศีล ในขณะที่เรือกำลังค่อยๆจมลงไปในมหาสมุทร แล้วพอมีรับศีลจบ เราก็ตายหมด พวกเหล่านี้เขาเรียกว่าคณะสตุลปกายิกา คือมาเฝ้าพระพุทธเจ้าต่อพระพักตร์และกล่าวยกย่องสรรเสริญทานที่จริงทานในท่านเห็นของอาจารย์ท่าน ก็เป็นสัมผัสทรง แต่ว่าท่านไม่ได้สัมผัสเองหรอกท่านเห็นอาจารย์ของท่าน ตายไปแล้วก็บังเกิดในสุคติภพชั้นสูงแล้วก็ช่วยให้ท่านเนี่ยได้บังเกิดในสุคติด้วย มาพระพระพุทธเจ้าทำนองปรารภ ให้พระพุทธเจ้าตัดสิน ว่าที่พวกท่านแสดงความเห็นนี่มันถูกไหม ข้อความและต้นก็จะคิดเหมือนกัน ข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์การให้ทานนี้ดีนักเพราะจะหนีเสียหนึ่งเพราะเมาเสียหนึ่ง จากนี้คนจึงไม่ให้ทาน เห็นไหมก็แสดงว่าการให้ทานนี่ดีจริง แต่ว่าถ้าเราจะหนีเราหวงเราโลภ หรือว่าเราประมาทเราก็ไม่ให้ ก็ทานมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ แต่ว่าทานนี้เป็นสิ่งที่ผู้รู้ผู้หวังบุญ ควรให้แท้ ก็เสนอความเห็นมาแบบพื้นๆทั่วไปก่อน แล้วองค์ต่อมาก็พูดในทำนองเดียวกัน แต่มาตั้งประเด็นใหม่ว่าแม้มีของน้อยก็ให้เพียงแต่น้อย เพราะการทำทานนั้นเป็นการเกื้อกูลแก่ตนเองและเกื้อกูลแก่บุคคลอื่นนะไม่ใช่เกื้อกูลแก่บุคคลอื่นจนเรานอนหิวไม่ใช่อย่างนั้น เพราะทานในลักษณะของภาวนา คือศีลเนี่ยเราจริงๆเขาเรียกว่าไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น เป็นการเกื้อเกื้อกูลในทางอ้อมแต่ว่าเป็นการงดเว้นในทางตรง หมายความว่าเป็นสวัสดิการในทางอ้อมแต่ว่าเป็นสวัสดิภาพในทางตรง แล้วก็ท่านก็บอกว่า ให้ไป ให้ไปตามน้อยก็เป็นการดีคือมีน้อยก็ให้ไปตามน้อยก็เป็นการดี คนพวกพวกหนึ่งก็มีน้อยก็เจียดให้ คนพวกหนึ่งมีมากแต่ไม่ให้เสียเลย ทักษิณาทานที่คนสละให้จากของที่มีอยู่น้อยเนี่ย ก็มีค่าเท่ากับ ก็เรียกศาสทานคือเหมือนกับพัน มันก็ให้เป็นพันเลย องค์ต่อไปก็พูดข้อความเดียวกัน แต่ก็เพิ่มขึ้นมาว่าการให้ด้วยศรัทธาก็มีการดี พระปราชญ์ทั้งหลายกล่าวว่าการให้ทานกับการรบเนี่ยมันเสมอกัน เห็นไหมการรบเนี่ยมันต้องสู้ข้าศึกข้างนอกแต่การให้ทานมันต่อสู้กับข้าศึกข้างใน มันมีความตระหนี่บ้างมันมีความโลภบ้างมันมีความเมาบ้างมันมีความโกรธบ้างก็แล้วแต่ แล้วมันก็หยุดอ่ะ คือมีปัญหาสักจุดหนึ่งภายในใจเราก็ให้ไม่ได้ แต่เมื่อก็สามารถให้ได้ ก็แสดงเอาชนะข้าศึกในสงครามใหญ่ ภายในใจเราเนี่ย พุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ว่าเมื่อจาคะเจตนาคือเจตนาที่จะบริจาคเนี่ยมันเกิดขึ้น มันมีมัจเฉรจิตคือจิตที่จะมีมันเกิดขึ้นซ้อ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 นเป็นร้อยเป็นพันเลย แล้วถ้าไม่รีบให้ก็ให้ไม่ได้ ก็บอกต้องให้โดยเร็วต้องให้โดยด่วนต้องให้ในทันทีทันใดถ้าไม่งั้นจะแพ้ แต่ท่านผู้ฟังทั้งหลายจะสังเกตได้ว่ากุศลและเจตนาที่มันเกิดวูบขึ้นมาจะช่วยเหลือเนี่ย มันเยอะ แต่ว่าถามว่าได้ช่วยจริงๆหรือเปล่า ถ้าเราบวกลบคูณหารเราจะเห็นว่าที่เราไม่ได้ช่วยนี่เยอะ เพราะอะไรเพราะบางทีมันสนีมันเกิดแทรกซะบ้างหรือว่าเราไม่มีของที่จะให้บ้าง หรือว่าเกิดเสียดายขึ้นมาบ้าง หรือว่าอธิบายเหตุผลเข้ากันตัวเองแล้วในที่สุดก็ไม่ต้องต้องให้เป็นต้นเนี่ย เพราะงั้นถ้าหากว่า บุคคลที่ ให้ไปตามศรัทธาเนี่ยดูของน้อยให้ไปตามน้อยให้แต่ศรัทธาเนี่ย ก็มันเหมือนกับนักรบที่มีจำนวนน้อยแต่เอาชนะข้าศึกที่ตรงกันข้ามมากได้ ถ้าบุคคลมีศรัทธาแม้มีของน้อยก็ให้ไปตามน้อย การให้น้อยนั้นแหละ มันก็มีสุขเวทนาเป็นผล ที่จะเกิดขึ้นในโอกาสต่อไป ตอนนี้เป็นเพราะอะไรเพราะว่าการให้ทานนั้นเราไปเกื้อกูลกับคนอื่นคนอื่นได้รับความสุข ทางกายเราได้รับความสุขทางใจ และในขณะเดียวกันเมื่อเขาได้รับผลต่อจากนั้นเขาก็มีความสุขทางใจ มันก็เกิดอาการอย่างหนึ่งที่เราพูดนะพูดแบบไทยว่ามักท่านเท่าใดมักตนก็เท่านั้น หมายความว่าเราทำแก่ท่านมาอย่างไร ผลก็จะตอบสนองแก่เราในลักษณะอย่างเดียวกัน ทีนี้อีกองค์หนึ่งก็ว่ามาเรื่อยๆนะครับ มาจนถึงท่านบอกว่าอันหนึ่งของที่ได้มาในทางที่ชอบธรรมเนี่ย ก็พูดเฉพาะสิ่งที่ให้แล้วที แต่ให้ของที่ได้มาในทางที่ชอบธรรมก็เป็นการดี เพราะอะไรเพราะว่าตัววัตถุเนี่ยมันก็เรียกวัตถุสัมปทาคือสมบูรณ์ ไม่มีปัญหาไม่ใช่ไปลักขโมยไม่ใช่ไปค้ายาบ้ามาให้ทาน ไม่ใช่ไปฉ้อฉลหลอกลวงคนมาให้ทาน แต่ว่าเป็นของที่ได้มาในทางสุจริต เพราะทานในลักษณะเหล่านี้ แต่ละอย่างที่จริงก็เป็นบารมีในแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ส่วนจะบารมีระดับไหนก็เป็นเรื่องอีกระดับหนึ่ง ทั้งฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี